หลวงพ่อจะผูกว่าไม้ข้อมือเนาะ เขาเรียกยันบูชายันทองแดงเลขมงคลมังกรเกี้ยวปีออกครั้งเดียว เนาะ มังกรเกี้ยวนี่เราก็หมายความว่าแก้ปีชงได้โยมแก้ปีชงได้นะครับพกติดตัวแก้ปีชงได้ นะครับเออหรือจะบูชา เอายาสติ๊กเกอร์ประท้าเวสสุวรรณที่ไปติดหน้ารถไปติดที่ อ่าที่อยู่อาศัยของเราก็ถือว่าดีนะ หลวงปู่ทวดนะครับในบูชาเดินเดินนะครับหลวงปู่ทวดบูชาที่นี่สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ หลังลายเซ็นหลวงพ่อหลวงพ่อธงชัยนะครับหลังลายเซ็นสมเด็จหลวงพ่อธงชัยนะครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อจากวัดสว่างอารมณ์แล้วก็มาไหว้พระที่วัด จุฑามณีที่อัมพวา นะครับเรามาเที่ยวกันเรามาดูดิ ว่าที่นี่มี คนมาเที่ยววัดเยอะไหมครับ สถานที่ที่ท่องเที่ยวก็น่าเที่ยวอยู่ ครับเรามาดูนะครับ เวลาหาเวลาว่างเรามาเที่ยวได้ครับมาเที่ยวกันนะครับ